ถึงแล้วนะคะที่พักของเรานะคะโอ้โห เลิศหรูมากเลย กำไรชีวิตของเรานะคะ อันนี้ทีมงานของเราทั้งหมดนะคะ เอามาเป็นทีมนะคะ คำผุนร่วมมิตรแบบมินิมินินะคะ โอ้โห สนุกสนานมาก นี่สายจวด กุญแจน่ะกุญแจอยู่ไหนอันนึงอยู่นี่ใช่ไหมโอ้ไปได้เลยกุญแจอยู่ตรงนั้น สวยมากค่ะสวยมาก สวยจริงๆ เขาเรียกว่าเป็นกำไรชีวิตนะคะของเรา เนาะ เหมือนต่างประเทศเลยอ่ะ มาดูดิ สวยงามมาก สวยจริงๆ ค่ะ น้ำจิ้มโดยสายจวดนะคะโอ้วิวก็สวยด้วยค่ะ เลิศเลิศเลิศ โอ้ใกล้ภูเขานะคะ นึกว่าเจ้าของมา เที่ยวต่างประเทศเนาะ เลิศมาก เป็นบุญนะคะเป็นบุญของคุณแม่ที่ได้มาเจอมาเห็นแบบนี้เนาะ สวยงามค่ะชอบมากชอบบรรยากาศที่นี่นะคะที่มันมี ใกล้ๆภูเขาอย่างนี้ชอบมาก อากาศดี ออกแบบเหมือนต่างประเทศเลย เอาไปใส่ไปอย่างคอยลงมา ห้องโน้นเหรอ สวยงามมากเลย เหมือนเมืองฝรั่งนะคะเป็นบ้านของฝรั่งเลย อย่าลืมมาเด้อมานี่เด้อค่ะที่ร้านบ้านบาวแดงนะคะ รับรองว่า ปีนี้เราม่วน แบบมีแต่ เรียกว่า มีรุ่นเด็กๆใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วทำให้ เหมือนกับทุกคน สนุกสนานเคมีตรงกันมากๆต้องลองมาดูนะคะ ถ้าไม่เชื่อต้องลองมาชมดูนะคะว่าคำผุนร่วมมิตรปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่ จริงๆเราพักข้างล่างนะคะ ไม่ได้พักข้างบนเนาะ ข้างบนน่าจะเป็น จุดประชาสัมพันธ์ บ้านพักจะอยู่ด้านล่างเนาะ นี่มันก็สวยเหมือนเดิม สวยมาก ติดภูเขาด้วยค่ะ อากาศดีมากเลย คุณแม่อยากอยู่แบบนี้จังเลย ค่ะ นี่นี่นี่ เลิศหรูเลิศหรู